คตินิยมในการแห่ปราสาทในงานศพพระสงฆ์ของไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรี คณะรำตงของชาวบ้านกองม่องทะและชาวบ้านเกาะสะเดิ่งต่างพากันร่ายรำด้วยท่าทีที่อ่อนช้อย พร้อมร้องเพลงที่เป็นภาษากะเหรี่ยง ซึ่งเนื้อหาของเพลงพรรณนาถึงการอาลัยพระขิงเจกิติภาโร พระวัดเกาะสะเดิ่งอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พรรษา สี่สิบสาม ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือประกอบกับการบรรเลงเครื่องดนตรีของวงมโหรีปี่พาทย์ประจำหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาของผู้ที่มาร่วมงานสลายร่างพระขิงเจ กิติภาโร ที่เดินทางมาจากหลายหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ก่อนจะต่อด้วยการรำแห่ปราสาทของคณะชาวบ้านบ้านใหม่พัฒนาที่มีทั้งผู้รำผู้หญิงชายรวมกว่า เจ็ดสิบ ชีวิต ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ซึ่งจะมีการแสดงให้ดูเฉพาะในงานแห่ปราสาทพระสงฆ์ซึ่งมีให้เห็นไม่บ่อยครั้งนัก การร่ายรำของผู้รำฝ่ายหญิงขณะที่ผู้รำที่เป็นฝ่ายชายจะช่วยกันแบกปราสาทบนบ่า ปราสาทยอดเจ็ดชั้น ที่สร้างด้วยไม้และไม้ไผ่ประดับประดาด้วยตุงกระดาษสา สีสันสวยงาม มีโลงศพที่บรรจุด้วยสรีร่างของพระผู้ล่วงลับตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของปราสาท ก่อนจะมัดโลงให้ยึดติดอยู่กับปราสาท เพื่อป้องกันโลงตกในระหว่างการแห่ปราสาท ก่อนจะนำไม้ไผ่ลำพอเหมาะมายึดเข้ากับตัวปราสาทเพื่อให้ใช้ในการแห่ ปราสาทที่สูงจากฐานจนถึงปลายยอดกว่า สิบ เมตร กว้างกว่า แปด เมตร น้ำหนักรวมไม่น้อยกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม ผู้ชายที่จะมาทำหน้าที่แห่ปราสาทจึงต้องผ่านการฝึกร่างกายให้มีความแข็งแรง รวมทั้งผ่านการซ้อมท่าร่ายรำให้มีความพร้อมเพรียง เพื่อให้การแสดงออกมาเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ชมที่นั่งล้อมวงชมการแสดงรอบๆลานวัดตลอดระยะเวลาการแห่ปราสาทใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง นายทิวาคงนาดี ปราชญ์ชาวกะเหรี่ยงอำเภอสังขละบุรี เล่าถึงที่มาของการรำแห่ปราสาทว่า เป็นการแสดงออกถึงความเคารพและอาลัยต่อพระสงฆ์ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อว่าการได้รำประกอบบทเพลงที่พรรณนาถึงคุณความดีสรรเสริญถึงคุณความดีของพระสงฆ์ที่ล่วงลับไปเพื่อให้ความดีกุศลบุญและธรรมที่ท่านได้ปฏิบัติมาส่งผลบุญให้ท่านได้พบพระนิพพานตามที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนา ซึ่งการแห่ปราสาทจะนิยมแห่กันเฉพาะกรณีที่ผู้ล่วงลับเป็นพระสงฆ์ที่เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าอาวาสขึ้นไป หรือพระภิกษุสงฆ์ที่ความอาวุโสปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่ความเคารพของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เท่านั้นสำหรับปราสาทที่สร้างขึ้นมาจะเป็นปราสาทที่มีจำนวนยอดเจ็ดชั้นสำหรับพระภิกษุทั่วไป ส่วนปราสาทยอดเก้าชั้นจะนิยมทำให้เฉพาะพระภิกษุระดับเจ้าอาวาสขึ้นไป หรือเป็นพระภิกษุที่มีพรรษาสูงและเป็นที่รักใคร่เคารพนับถือของชาวบ้านเท่านั้น ตามคติความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงการได้มีโอกาสร่วมงานประชุมเพลิง เพื่อสลายร่างของพระภิกษุสงฆ์นับเป็นบุญใหญ่ที่ไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยนัก เมื่อมีการจัดงานดังกล่าวขึ้นมาแม้จะอยู่ไกลหรือการเดินทางยากลำบากแค่ไหน ทุกคนก็จะหาโอกาสไปร่วมบุญให้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมจัดงาน สาม วัน สาม คืน หรือ เจ็ด วัน เจ็ด คืน ขึ้นอยู่กับคุณวุฒิของพระที่มรณภาพ ความพร้อมของญาติโยม เนื่องจากในการจัดงานจะต้องมีการเปิดโรงทานเพื่อเลี้ยงอาหารชาวบ้านหรือผู้ที่มาแสวงบุญ ตลอดเวลาของการจัดงานส่วนพิธีกรรมทางสงฆ์ก็จะมีการปฏิบัติเหมือนงานบำเพ็ญกุศลศพพระสงฆ์ทั่วไปที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มาร่วมได้ร่วมทำบุญบูชาพระไตรเพื่อนำไปทอดผ้าต่อหน้าปราสาทของพระที่มรณภาพ มีการทำร่วมทำบุญดอกไม้จันทน์ที่ชาวบ้านและคณะกรรมการวัดได้จัดเตรียมไว้ มีการฟัง มีการฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมทุกค่ำคืนตลอดงาน รวมทั้งมีการถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่พระสงฆ์ผู้ล่วงลับ เมื่อถึงเวลาก็กำหนดการประชุมเพลิง ก็จะมีการเคลื่อนปราสาทไปยังพื้นที่ที่ได้จัดเตรียมไว้ โดยมีการสร้างเชิงตะกอนที่มีท่อนฟืน เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการสลายร่างพระสงฆ์ผู้มรณภาพ มีการกล่าวคำขอขมาต่อร่างพระสงฆ์ผู้ล่วงลับ โดยการนำของผู้อาวุโสในชุมชน ก่อนจะเปิดให้พุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมงานนำดอกไม้จันทน์ไปวาง เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนจึงมีการนิมนต์พระกิตติสุวัฒนาภรณ์ เจ้าคุณเพิ่ม เจ้าอาวาสเทวสังฆาราม พระอารามหลวงเป็นประธานในพิธีการประชุมเพลิง การประชุมเพลิงพระสงฆ์นิยมทำกันบริเวณพื้นที่กลางแจ้ง เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน ได้พิจารณาธรรมจากกองเพลิงที่ลุกไหม้ ร่างของพระสงฆ์ผู้ล่วงลับ เพื่อพิจารณาให้เห็นถึงความไม่เที่ยง การเตรียมความพร้อมก่อนตาย ด้วยการทำความดีและเว้นความชั่ว ดำรงตนปัจฉิมโอวาท เป็นคำสอนครั้งสุดท้ายก่อนจะปรินิพพานว่า วยธรรมมา สงขารา อุปมาเทน สมปาเทถะ แปลว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด